สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแซ่บกับเราสองคนแล้วนะครับที่คุยแซ่บShow นะครับผมวันนี้พีเคและเป็กกี้รายงานตัว
ค่ะ
วันนี้ชาวพัทยาบอกได้เลยว่าคุณจะสนุกกับผู้หญิงคนนี้
<laughs> เจอกันค่ะ รอบสองทุ่มค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าก่อนจะไปตรงนั้นค่ะ แวะเปิดไปที่สนุก ดอท คอม อุ้ยไปเจอข่าวคู่ขวัญคู่นี้
อืม อ่ะ
ณเดชน์ญาญ่าชอบมากเลยพี่พีเค
คือเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเกิดของญาญ่า
ค่ะ
แล้วทั้งคู่น่ะออกมาสัมภาษณ์ถึงบรรยากาศในวันเกิดว่าจัดกันน่ารักอบอุ่นมีคุณแม่ทั้งคู่ร่วมรับประทานอาหารไทยด้วยกันต้องต้องเน้นคำว่าอาหารไทยด้วยกันนะครับแต่ความพิเศษอยู่ตรงของขวัญที่ณเดชน์มอบให้กับญาญ่าเพราะของขวัญสุดพิเศษชิ้นนี้คือเสื้อยืดที่ฝ่ายชายเป็นคนตั้งใจออกแบบด้วยตัวเองและมีตัวเดียวในโลกครับ
ค่ะ ค่ะ ว้าว ล่าสุดนะคะ ทางด้านคุณแม่แก้วของหนุ่มณเดชน์นะคะ ได้ออกมาโพสต์ภาพเบื้องหลังของขวัญชิ้นสำคัญที่ลูกชายนะคะทำให้สาวยาย่าผ่าน instagram และเขียนข้อความบรรยายถึงเหตุการณ์ขึ้นว่า ของฝากวันนี้เบื้องหลังความตั้งใจดีๆกับของชิ้นดี ชิ้นโปรดหนึ่งเดียวในโลกของแบย่า เอ็น วาย
อ๋อแม่ย่า
อย่าละสายตาตามยาย่าเอาเด้อแต่แม่คันปากขอเมาส์มอยคุณลูกชายหน่อย วันนั้นประมาณห้าทุ่มกว่าๆแม่ได้ยินเสียงข้อความดังขึ้นมา ตึง ว้าว แม่คิดว่าใกล้เวลาที่ลูกชายจะได้กลับบ้านแล้วดีใจแม่ก็เลยรีบคลิกทันที ทันใดนั้น ภาพก็ติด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 ขึ้นมาสามภาพ พร้อมข้อความที่ว่า อย่าให้ใครดูเด้อเป็นความลับ แม่ก็ได้แต่ป๊าด <laughs> ไปทำไปแต่เช้านะเพิ่งทำเสร็จสมบูรณ์ก่อนเที่ยงคืนนะคะ ก็คือแน่นอนล่ะค่ะ เป็นเสื้อหวานใจที่ไม่มีที่ใดมีชิ้นเดียวในโลก แม่ก็ได้แต่นั่งยิ้ม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้คือที่แม่เขียนใช่ไหม
แม่ค่ะ
คุณไม่ได้สะใจอะไรน้องใช่ไหม
น่ารักจังเลยไม่ค่ะ แม่เขียนจริงๆ
งานนี้เรียกได้ว่าทำเอาสาวยาย่านี่ปลื้มเป็นอย่างมากเลยนะกับความพยายามของหนุ่มณเดชน์ในการทำของขวัญสุดพิเศษชิ้นนี้และยังบอกว่าน่ารักมากสำหรับเธอขอบคุณค่ะจากสนุก
ค่ะ ค่ะ
ดอท คอม ด้วยคุณเคยทำอะไรให้ให้แฟนคุณป่ะ
ก็เคยอันนี้งานงานงานทำมือใช่ไหมคะของเป๊กส่วนใหญ่เป็นงานทำเท้าค่ะให้แฟน
ทำมือไหมทำมือไหม งานทำมือเออ เฮ้ยงาน งานอะไรอ่ะ
ก็เหยียบเวลาแฟนเมื่อยอะไรแบบนี้
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดใครไม่เมื่อยนะ เดี๋ยวตอนเย็นไปเจอพี่พีเคได้ห้าแยกลาดพร้าว ไปทำอะไรคะพี่เปิดแยก
อ๋อ อ๋อเปิดเปิดตัว Lamborghini Huracan Evo คันใหม่
อ่า โอ้
ทำไมต้องมาขายกันแบบนี้ครับ
<laughs> ก็อยากให้ไปหาพี่พีเคที่ห้าแยกลาดพร้าวด้วย
นี่จะบอกว่า โอ้โหโอ้ยถ้าอยากรู้ว่าเบื้องหลังธัญญาเป็นยังไงรีบ subscribe ไปที่ Orange Mama นะครับผม <laughs>